ครับกลับเข้าสู่เกม ในรอบเช้านะครับแมตช์แรกนะครับระหว่าง วัดลุ่มครับกับวัดสนามในรุ่น8 ปีครับ แม่สนามเราก็ยังมีน้ำ ออกจะลื่นๆอยู่หน่อยนึงครับ ยังอยู่ในแดนของวัดลุ่มฮะแล้วก็กระชากขึ้นไปแล้วฟีโดฮะแล้วก็โดนเคลียร์ออกมาได้จากวัดสนามครับแม่วันนี้แดดดีครับ กัปตันได้บอลฮะแม่แล้วก็ยังเคลียร์ออกมาได้ ฟีโน่ได้บอลฮะยังอยู่ในแดนของวัดสนามออกมาหาน้อง ไป แม่บอลหลุดเดี่ยวไปแล้วครับของวัดสนามฮะ และน้องไปยังเคลียร์ออกมาได้ครับ แม่ก็บอกว่าในรอบเช้านี้เราแข่งก่อนเวลาครับเพราะว่าเนื่องจากดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจฮะไม่รู้จะตกตอนไหน มาแล้วครับเริ่มเล่นไปอีกทีฮะฟีโน่ กัปตันมาแล้วครับมาแล้วน้องไปขึ้นไปแล้วลูกนี้แล้วก็แม่ ก็ ยังอยู่ฮะยังเคลียร์ออกมาได้ฮะสำหรับวัด สนามครับ ฟีโน่ได้บอลมาส่งให้กัปตันนะแม่ยังโดนเคลียร์ไปได้จากวัดสนามอีกครั้งครับ แล้วก็อยู่หน้าประตูฟีโน่ วัดสนามฟีโน่วัดสนามลูกบอลจะถูกขิดกันอยู่น้องไปเคลียร์แล้วก็ถึงบอลถึงแล้วก็จิ้มมา เฮเดยิงเข้าไปแล้วครับลูกนี้ มาแล้วครับวัดลุ่มครับเช้านี้ครับเริ่มจะตื่นแล้วครับจากเมื่อวานนี้ นะฮะจากเมื่อวานนี้ยังไม่ตื่นครับ เสียงสัญญาณมาแล้วฮะลุ่มฮะแม่มันลุ่มเดินครับแม่ต่อไปแล้วฮะเจ้า ฟีโน่ดักบอลฮะแล้วก็ยังอยู่ในเกมวัดสนามดึงบอลขึ้นไปจะเอาคืนครับ กัปตันเคลียร์ออกมาได้เฮเดให้ไปให้เฮเดให้ไปให้กัปตันให้ไม่ให้ครับลูกนี้โดนสกัดได้วัดสนามยิงโก้ โยนยาวๆออกมาโดยประตูของเรานะน้องแบงค์ เคลียร์ไม่ผ่านครับแล้วก็น้องแบงค์รับลูกนี้โอ้โห super save ของเขาลูกนี้น้องแบงค์โยนยาวๆออกมาอ้าวเคียวโยนมาด้านหน้าอย่างนี้ ฟีโน่บอกมองมองแล้วก็เคลียร์แม่ยังอยู่ของวัดสนามเดินนะฟีโน่เข้าไป เคลียร์ได้ฟีโน่เคลียร์ วัดสนามเบอร์5ดึงบอลซ้ายดึงบอลขวาเคลียร์ไปออกด้านข้างด้านซ้าย ยังเป็นบอลของฟีโน่ฮะ มาแล้ววัดสนามกระชากมายังไม่ผ่านฟีโน่ วิ่งบอลยังไม่ออกครับฟีโน่เล่นบอลมายังไม่ผ่านวัดสนามน้องไป โดนกระชากโอ้โหลูกนี้โอ้ super save อีกแล้วครับกับ มาฮะกำลังจับตัวกันอยู่ฮะ วัดลุ่มถอยมาหน่อยลูกวัดลุ่มถอยมาหน่อยโอเคครับ วัดสนามเปิดลูกนี้ ไม่ถึงอะ ไปแล้วกัปตัน ไม่ผ่านวัดสนามครับลูกนี้ เฮเดเอาลูก เตะด้านข้างนะครับ ปล่อยให้ลูกบอลออกส่งบอลมาให้ไปจับบอลอ้าวลูกนี้แป๊กครับ เป็นบอลของวัดสนามครับ มาแล้วหลุดมาแล้ววัดสนามเบอร์15เคลียร์ได้ครับลูกนี้แม่น้องแบงค์ครับยัง super save ได้ โยนยาวๆมาให้กัปตัน ดึงเล่นเส้นซ้ายแล้วก็ปาดไปที่กลางมาอีกแล้วครับ แม่ประตูวัดสนามนี่น่ารักฮะ โยนบอลยาวมาเอาหลุดเดียวแล้วครับลูกนี้มาแล้วกับยิงแล้วก็เป็นลูกเตะมุมมาเซฟได้อีกแล้วครับลูกนี้ แม่น่ารักมากครับบอลลุ่มฮะจับบอลตั้งให้เพื่อนแล้วก็ลูกนี้อยากไม่ผ่านกัปตันไปแล้วกัปตันหลุดแล้วกัปตันหลุดแล้วกัปตันไปแล้ววัดสนามเคลียร์ มาแล้ววัด15เจอกับวัดสนามแล้วก็ เปิดไม่ผ่านฟีโน่ครับลูกนี้โดนกระชากไปแล้วน้องไปทันไหมน้องไปน้องไปทันไหมน้องไปไม่ผ่านวัดสนามอีกครั้งครับบอลมาตกที่ด้านหลัง กัปตันบังบอลไว้แล้วก็เคลียร์บอลออกครับเล่นชัวร์ดีกว่าครับไม่ได้ไม่เสียน้องกัปตันบอก วัดสนามได้บุกอย่างต่อเนื่องครับช่วงนี้ กัปตันเคลียร์ออกเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งฮะ แล้วก็ ยังไม่เตะฮะลูกนี้ ได้โอกาสสั่งเพื่อนอยู่วัดสนามสั่งเพื่อนอยู่มองซ้ายมองขวาบอกบุกขึ้นหน้าเลย แล้วก็เคลียร์บอลออกมาไม่ผ่านนะ แล้วก็เคลียร์ออกไปได้โดยฟีโน่ครับ มาแล้วครับวัดลุ่มส่งหญิงลงมาแล้วลงมาช่วยวัดสนามก็ส่งลงมาเหมือนกันครับ เปิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เคลียร์ออกได้น้องเกลียวครับ kick corner ออกมาไปแล้วฮะลูกนี้หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วแล้วก็ชนกันเองแล้วก็ชนเพื่อนเขาอีกโอ้โหลูกนี้ กัปตันเคลียร์แม่แน่นอนจริงๆครับกัปตันเนี่ย ฮะ ลายชนกันครับตอนนี้ ได้คนเล่นมุมแล้วฮะได้คนเล่นเส้นข้างแล้วฮะที่ corner เตะมาไม่ผ่านน้องเกลครับไปแล้วน้องเกลไปให้สายป่านสายป่านดึงหลบไม่ผ่านวัดสนามยังไม่ผ่านกัปตัน ลงมา แม่พี่โน่ก็ยังช่วยสกัดกันดีฮะ อันนี้คือประตูเล่นใช่ไหมฮะ <laughs> อันนี้คือประตูเล่นใช่ไหมฮะ อ๋อลูกออกเส้นข้างไปแล้วครับ ยกบอลยาวมาไม่ผ่านวัดสนามวัดสนามโอ้โห ลูกนี้ นี่ฮะน้องแบงค์เราเคลียร์บอลได้โยนบอลมา มาแล้วถึงน้องสายป่านสายป่าน ดึงบอลไปด้านข้างแล้วก็ลูกนี้ แล้วก็ <laughs> แม่ ไปถึงหน้าประตูเขาครับ แม่วันนี้ต้องบอกว่าประตูน่ารักที่สุดนี่ต้องเป็นของวัดสนามนะฮะแล้วโยนบอลยาวมาดีด้วยครับ เป็นบอลของวัดสนามนะครับ ครับน้องแบงค์ได้บอลอ้าวโยนบอลมาสั้นๆนะหน้าประตูโกครับ แล้วก็วัดสนามเคลียร์แม่เคลียร์ได้ดีจริงๆฮะ น้องเกล มาให้กัปตันนะครับมองสายป่านสายป่านดึงบอลแล้วก็คืนให้กัปตันครับลูกนี้กัปตันยกบอลยาวมาไม่ถึง อ้าวลูกนี้เอาเล่นต่อครับเล่นต่อแล้วก็เสาไกลโก มาเริ่มอีกครั้งหนึ่งฮะเคลียร์มาแม่วัดสนามนี่แล้วก็เอาประตูแม่ถึงบอลน้องแบงค์ฮะ โยนยาวๆมาเลยครับ ให้ฟีโน่ ฟีโน่มองให้กัปตันโดนฉกไหมเกือบโดนฉกครับลูกนี้ ยกบอลยาวมาวัดสนามนอกวัดสนามนอก แม่ไม่ผ่านครับแม่มีตัวอยู่ซ้ายมือวัดสนามนอกอ้าวกลับไปด้านหลังเรียบร้อยมา15ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านกัปตันเบอร์6ยิงน้องแบงค์ดีฮะตัวเซฟเลย โยนอีกทีไม่ดูใครเลยครับโยนอย่างเดียวจะผ่านไหมยังไม่มีครับวัดสนาม3ตัวลุมบอลกันอยู่เบอร์6ยิงแล้วก็กระชอกขาใครไหม ยังอยู่ยังไม่ออกครับน้องไปดักบอลได้ส่งคืนมาให้กัปตันเฮ้ยยิงแม่เบอร์6ครับเสียดายมากครับลูกนี้โอ้โหเป็นจังหวะของเบอร์6ส้มหล่นนะ โยนบอลไปฟีโน่ไม่ผ่านวัดสนามวัดสนามดักได้ กัปตันเคลียร์ออกฮะ ไปมาให้ฟีโน่ฮะฟีโน่ลากยาวมาคืนหลังให้ลงไป เคลียร์ให้กัปตัน กัปตันให้เอากัปตันไปเองครับลูกนี้แล้วก็ออกไป มาดูเกมกันต่อฮะ อ้าว มองไม่เห็นกันครับเป็นบอลของวัดสนามครับ แต่บอลมาฮะ วัดสนามยิงได้ไหมลูกนี้แม่กัปตันเคลียร์ออกไปได้ วัดสนามได้เล่นต่อเนื่องฮะยังบุกต่อเนื่องครับโยนบอลยาวมาแล้วก็ นะเป็นบอลของวัดลุ่มฮะ โดนยาวมาได้แค่นี้ฮะไม่มีแรงฮะน้องแบงค์ หมดแรงแล้วฮะ วัดสนามยังบุกอย่างต่อเนื่องฮะเอาหลุดไปแล้วน้องไปสายเดียวเลยครับลูกนี้ ไปแล้ววัดสนามเชียร์ได้ไหมไปโอ้ไม่ได้ครับลูกนี้ ยิงแล้วก็แม่ประตูเราครับน่ารักมากเซฟได้ครับแม่จะย้อนแสงไปนิดนึงครับสำหรับ การถ่ายทำนะ YouTube ทำมาด้านนี้จะย้อนแสงครับแล้วก็วัดสนามแตะแตะแล้วก็เคลียร์ เป็นบอลของวัดสนามครับ วัดสนามบอกเพื่อนให้ขึ้นไปเลยฮะยังไม่ผ่านครับฟีโน่ดักบอลได้แล้วก็ยิงแล้วก็แหมรับสบายสบายฮะ ยกบอลยาวมาฟีโน่ผ่านบอลให้แหมออกไปครับคือถึงวัดสนาม วัดลุ่มจะได้บุกครับช่วงนี้ฮะแล้วก็หลุดไปแล้วแล้วน้องกัปตันแม่วัดสนามมาบังดีครับลูกนี้ แล้วก็บอลออกไปครับเป็นบอลของวัดลุ่มเล่นฮะ บอลยังอยู่ที่วัดสนามครับวัดสนามดักบอลได้แม่ตัวนี้ก็ชากยากดีเหลือเกินครับ กลางสนามเลยลูกกลางสนามเลยครับ กลางสนามเลยลูก แม่ผมก็รู้ว่าใครกรี๊ดใครกรี๊ดน้องๆอนุบาลอยู่ข้างบนกรี๊ดนี่เองฮะ อ๋อครูกรี๊ดครับไม่ใช่เด็กกรี๊ด <laughs> พี่ปางแกกรี๊ดครับ
ไปไหนอะป่ะไปไหน ยืนนี่
เอาพร้อมนะครับ เดี๋ยวสัมผัสมือกันด้วยนะครับขอโทษขอโพยแล้วไปหาโค้ชครับนักกีฬาตรงนักกีฬา ทำความเคารพ
ไปไหน
<laughs>